หมอหมอหมอ หมอหมอหมอ
ครับว่า
หมอเขาต้มมา
อืมเดี๋ยวไม่ไปหารถไปรับก็ได้
เกมไหน เออ
เดี๋ยวไม่หารถไปรับเองก็ได้
อ๋อ ทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่กด E มา มันต้องเป็นจุดอะไรแน่เลยว่ะน้องเล E มาเดี๋ยวใหม่ไปรับแต่ว่าต้องมีอะไรขับตามมันไปดู
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
อ่ะ
ไฟดับ
ผมยิงแม่งไม่โดนเลยเหี้ยผมเอาไฟฉายตบแม่งชนะเลย สุดยอดนะ
ไม่
ไหนอะ
ไฟฉายอ่ะผมเอาไฟฉายตบเอาอะ
จุดไหนไม่เห็น
ไม่แล้วมันใช้ไฟฉายอย่างนั้นอะระวังโดนนะอีกหน่อยโดนลิฟต์ไฟฉายนะฮะ
ผมเลยชนะ
ใช้ในทางที่ผิดนะคะไฟฉายอ่ะ
ไปกดผิดกดผิดกดผิดโทษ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 
เอ้าผมใช้ตอนปล้น
ไม่แบบไฟฉายมัน
พับหน้าจออยู่
คือไฟฉายมันเอาไว้ส่องไฟมันมันไม่ได้เอาไว้ทุบ
เอ้าค้าง
อ๋อมันมันเปลี่ยนผมจะเอากระบองตีแหละแต่ว่ามันเป็น
ค้าง
เออนั่นแหละมันมันมันก็ถือว่าเราผิดไงเข้าใจว่าเอาเอาเอา
ไฟฉายก่อน
เอาชิบหายแล้วค้างทำไมวะเนี่ย
ครับผมขอโทษครับคุณหมอผมขอโทษได้ไหม
ไม่มันไม่ได้ขอโทษเรามันต้องไปขอโทษโจร
ผมขอโทษผมขอโทษ
แบบใช้อะไรใช้ให้ถูกถ้าตะบองอย่างเงี้ยมันไม่โดนอะไรหรอกแต่ไฟใช้ไฟฉายเดี๋ยวเขาก็ร้อง
อ้าวแล้วหมอทำไมอ่ะ
อ่ะเอาไงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
อ่ะ
ขอสามพัน เบิกรถหน่อย
อันนั้นเอาบินสองพันแป๊บนึงนะเดี๋ยวกดให้
ใครไม่รู้ไล่ผมจับไม่ได้ว่ะ
แล้วนี่ใครเนี่ย
ผม
แต่ก็ยิงล้อแม่นอยู่
เพื่อนผมบุญเรืองไง
อ่ะครับครับผมบุญบุญเรืองครับ
แก๊งชมพูครับมาสเมโล
เอายึดเกะ
น่าจะใช่ แฟนผมเองอะหัวหน้าแก๊ง
ไอ้เกียร์ในป่าโคตรดี
<laughs> อยากโดนจังเลยครับ
แล้วคุณเพื่อนเลิฟเอามันเลยไหม
อยากโดนจังเลย
เรามีสามเนี่ยเอาเอาแม่งคาโรงพยาบาลแล้วอืมนั่นนั่นไง
โอ้ตายตำรวจ
ไม่ใช่คุณไม่ตายมันไม่ขึ้นชื่อคุณชื่ออะไร
เอาเฮ้ย
ไซเดอร์เอ้ยไม่ใช่
ผมชื่อก๊อต
ไม่ใช่ผมจำชื่อคุณได้คุณโดนแก๊งแก๊งที่คุณตีด้วย ตีตายอยู่ แก๊งเขียวไหมที่คุณโดนตีตายอะ
คุณเลือก ไม่ได้ผมไม่เคยตาย
เนี่ยคุณคุณไปยิงกับเขาแล้วคุณก็แพ้
ไม่ไม่ได้ยิงมันมายิง
ไม่ได้ยิง
ไปตามหมดเฉย
เจ้า
เฮ้ย แก๊งใหม่นี่ว่าเป็นเรื่อง
ฮัลโหลและคุณเพื่อนรัก
ขอยืมสักแสนดิ
ฮัลโหลและคุณ
ยืมสักแสนดิ
ว่าไงว่าไง
จบปูนป่ะ
ยืมสักแสนไหม
จบเลยเดี๋ยวผมตามไปผมนอนเตียงก่อน
เย้ไอ้เหี้ยไม่รู้ใครไม่จับกูไม่ติด
ขอสักแสนได้ไหมยืมหน่อย
อืมใจเย็น
จะซื้อรถแล้วได้
ใจเย็นเพื่อนเลิฟ
พาคุณแนนไปจกปูนไปผมอยากจับเขาจัง
ขาดอีกแสนเดียว
ผมจะจำคุกหลายๆนาทีแล้วผมจะเจลผมเข้าไปด้วยจะได้ไปอยู่กับเขา
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หิว โอ้โห ไม่มีวันและคุณ
ผมไม่ค่อยอยากจับพวกคุณหรอก
ขอแสนดิ
ผมตามพวกคุณก็เหมือนผมตาม เฮ้ย
โอ้
ผมอะเดอะแฟตเข้าใจปะ
ขอแสนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยป่าโคตรดี
คุณก็แค่แบบแบทแมนอะ
ไม่มีผมไม่มีและคุณผมไม่มี
ใครใครใครมีบ้างขอยืมสักแสนหนึ่ง เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
หกพันผมยังไม่คืนเลยนะ
ซื้อโคเมตอ่ะ
คืนแล้ว
อ๋อเหรอ
คืนเมื่อวานแล้ว
โอ้ยเมื่อวานแก๊งนี้ก็เอาของผมไปหมื่นหนึ่งหรือเท่าไหร่สองหมื่นหรือหมื่นหนึ่งเนี่ย เฮ้ยไม่ได้รวยเลย
เองอยากให้เองก็บอกไป
เฮ้ยผมให้ผมใจดี
ได้รถเอ้ยได้ยศแล้ว
แต่ผม
ไม่ครับมึงให้ตังค์ครับมึงให้ตังค์สาวครับ
ยืมสักแสน
เออแค่หมื่นเดียวถูกๆแหละถ้าได้ก็
ถ้าได้ยศก็ยืมแสนหนึ่งเดี๋ยวคืนเดี๋ยวทำงานคืน
สกายไลน์ผมก็ไม่ได้ดีเงี้ย
อะไรคือสกายไลน์อ่ะ
ฮัลโหลบุญเรื่องใกล้เสร็จยัง
ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จยัง สวยครับ
เสร็จละ
หิวตีน
เฮ้ย
กดปูนไป
หิวตีนตำรวจ
เหี้ย
อยากกระโดด สักที
เพื่อนเลิฟ อุ้ยโอ้โห
อุ้ยยังไม่เสร็จเลยยังไม่ทันเสร็จเลยลุกอีกแล้วยังไม่ทันเสร็จเลยลุกอีกแล้วฮะ
เพื่อนเลิฟ เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวไปจกปูนกลับแล้วคุณ
ว่าไง โอเค
ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อ่าฮะรอเลยมึงรอเลย ได้
ไม่มีตัวแรงว่ะ
แสนหนึ่งเลยเหรอผมไม่มีเดี๋ยวคุณรออาทิตย์หน้าได้ปะแสนหนึ่งอ่ะ
ผมพาน้องชายไปด้วยอะ
เอาได้ยศแล้วอ่ะ
คุณจะ เอออู้ได้ยศผมก็วันนี้ไง
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมไม่ลุกกูเนี่ย
แต่ผมอยากซื้อสกายไลน์ก่อนเข้าใจปะอยากเอามาขับรับหญิงอ่ะ
ไม่แพง
ห้าแสนไม่แพง
ห้าแสนเลยเหรอใช่เหรอ
หรือคุณ เอออาสามสองอ่ะห้าแสนเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้เกินแอร์สามสอง
หรือสามแสนห้าวะ
เฮ้ยสกายไลน์ห้าแสนเลยเหรอ
ใช่ปะวะหรือสามแสนห้าวะผมไม่ค่อยคุ้น
ห้าแสนสามมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เออเห็นไหมผมบอกแล้ว
ห้าแสนห้าแสนสามหมื่นแปดพัน
เกินเกิน
โอ้โหกูสุดเลย
น่าจะประมาณนั้น
ขอสัก
หรือไม่ผมว่าผมจะเก็บตังค์แต่งงานเลย หัวหน้าแก๊งคุณอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแต่งงานกับรถเลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้าผมได้อาสามสองแต่งงานกับรถเลย
ผมจะเอามาเป็นเมีย ไอ้พวกคุณไปได้แล้วผมจะไปตามจับ
ตามมาบุญเรืองน้องชายไอยพี่ชาย
ไปไปไป ไปเด้อไป
เอ้าคุณ
ไปครับ
เด้อไปเด้อ
อย่าให้น้องคุณขับรถนะแม่งขับอะไรก็ไม่รู้นะ
ไปไป
ไปเด้อไปเด้อ
โอ้โห
อย่าลืม
เอามาเลยไหมน้อง
ถ้าไม่แหลกจำผมไม่ลง ผมบอกเลย
เลยไหม
เนี่ย
เฮ้ย
รอดูแล้วกัน
น่ะน่ะน่ะเห็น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 เขาบนหัวไหมเขาหัวม่วงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเขาตัวอะไรก็ไม่รู้
อืม
เป็นไดบอเป็นได <laughs> แตก
ฮัลโหล ใครเนี่ยใครครับเนี่ย ได้ยินครับ
เออเออเออตำรวจตำรวจตำรวจก็แห่ละหมอหมอหมอ
นะครับสายผ้าติดตาก อ๋อครับครับ
ฮัลโหล
อะไรนะคุณและคุณ
ไม่เป็นไร หมอเอ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
อ่ะ อ่าสวยสวยไอ้เหี้ยเปลี่ยนท่าแม่งล่วงมาเฉยเลย ไอ้โคตรเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้หมอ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยเอ้ย เราโรงพยาบาลอย่างเหี้ยกระเพกเลย
หมอหมอหมอ หมอครับ
ครับว่า
ขอปูนหน่อยครับ
ไม่มีเลย
ใช่เหรอ หมอมูบิวเปล่า
เฮ้ยหมอพกปูนได้ด้วยเหรอเฮ้ย
ก็อยาก
โดนนะโดนนะ
ก็อยากปูนอยู่แต่ว่า หน้าตาไม่ให้ว่ะหน้าตาเป็นเด็กเรียนอ่ะใส่แว่นเนิร์ดอีก
โดนนะ
เอ้ากูตายกูโดนอะไรวะ
เอ้า ได้แยะ
ไอ้เหี้ยโอ้กูโดนบินอีกแล้ว อะไรวะ ไม่มีไม่มีไม่มี เอ้ยกูเป็นอะไรวะ
ไปหมอนี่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 โหล
ฮะ
เอ้ยกูเป็นเป็นอะไรวะเฮ้ยเป็นอะไรวะ
อยู่อยู่อยู่กินอยู่
เพื่อนรักกูเป็นอะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
หมอนี่ขอสองพัน
อ้าวไก่ อ่ะ
อ่ะ
จะได้ชุบไหมเนี่ยวันเนี้ยเนี่ย
เอ้ยหรือว่ามันกูไม่ได้ผมไม่ได้กินยาแก้หวัดวะคุณหมอ
อ่าใช่ยาแก้หวัด
อ๋อ ไม่รู้อะเหมือนทำมันเหมือนไอ้นั้นอ่ะอ๋อต้องกินด้วยเหรอ
ปวดท้องปะล่ะถ้าปวดท้องกินยาแก้หวัด
เออใช่ใช่มันเหมือนปวดปวดท้องอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยตายเลย โอ้โห
เดี๋ยวขอใส่บินนะลืมใส่
โอ้โห โอ้โห
ถีบแน่หนึ่งทีว่าตายเลย
เฮียติดลบพันเก้าดีอะครับคุณบ่าวคนสวยลดให้ผมสักพันหนึ่งไม่ได้หรอ
เออ ไม่ได้มันเป็นบินกลมฮะ นุ่นนุ่นขอนุ่นขอละคูณไป
มี หมดแล้ว หมอ
อืมเพื่อน love ขอโทษ
สองพันสองพัน สองพันเนี่ยสองพันหมอสองพัน ขอสองพันในเบิกรถหน่อย
ไม่มีอ่ะ
ใบเบียร์
ไก่เขาถ่ายตังเราอะไก่
กายขอสองพันกาย
มันเรียกเงินค่าไถ่เอารถตำรวจได้ป่ะทีละคน
อืมไม่ได้
โอ้ยเฮ้ยจะหาทางทางได้ทางไหน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ว่าไงครับ
เอ่อตำรวจไปไหนหมดอะครับ
พักผ่อนครับผมเมื่อวานถ่ายคลิปหนักครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมาเย็นๆเดี๋ยวมาเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมปิดบังใบหน้าเดี๋ยวแต่ละคน
ตีสองอะ
ผมขอตรวจค้นเลยนะปิดบังใบหน้า
เจอนะครับ ผมอะคนดี เออ
ยาแก้ไอเนี่ยกินแล้วเยี่ยวม่วงนะผมบอกเลยพกเยอะเนี่ย
โอ้เกินเกินเดี๋ยวผมกินเลยตอนเนี้ย
เออเออ
อ้าวจอดว่าโอเคครับโอเค
เนี่ยพวกเนี้ยพวกกินโป๊พวกกินโป๊
ว่าแต่คุณตำรวจ
ว่าว่า
ขอปูนหน่อยครับ
อ้าวขอของงี้เหรอ ขอสิ่งกดจะติดสินบนเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเนี่ยอ้าวอ้าวเอาแล้ว
ตำรวจขอเงินหนะครับพอดีจะเอา
เอ๊ะจะติดสินบนเจ้าหน้าที่จะติดสินบนเจ้าหน้าที่
โอ้ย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  คุณตำรวจ
ผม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 อยากได้เงินไปซื้อรถครับ
ผมผมก็อยากได้รถเหมือนกันครับคุณรู้ไหมว่าทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องผมจะต้องสั่งสอนคุณให้ประชาชนเห็นซะหน่อยเข้าใจปะ
<laughs> เรียบร้อยแล้วคุณ
ฮะ
โอ้ย
อย่ามาติดสินบนเจ้าหน้าที่เข้าใจไหม
ดีนะแอดเนิร์ฟ
อย่ามาติดสินบนเจ้าหน้าที่อย่ามามันสะใจดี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 เหมือนกันสะใจดีเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดีนะโดน nerf หมัดแล้ว damage ไม่แรง
เอาไปไป อย่าอย่าไปขอแบบนี้นะ
ก็แต่หมอ ขอสองพันเดียวป่ะ
ไม่มี
เฮ้ยหมอไม่ตำรวจ สอง
ตำรวจเขาสองแสนดิ
สองร้อยได้ไหม พอดี
แล้วคุณเอ่อไอ้บุญเรืองมันรีคำแบบ
โอเค พอดีอ้าว
ไอ้เฮียดิดดีต่อหน้าต่อตา เหลือตำรวจอีกคนนึงเหลือตำรวจอีกคนนึง
ไอ้เรื่องใครเลย ตำรวจตำรวจตำรวจครับ
ครับ
ขอสองร้อยครับ
โอ้ยขอแต่ตังค์
เฮ้ยไม่มีตังค์ใช้
ตำรวจครับมีเรื่องมาแจ้งครับไม่มีตังค์ซื้อรถครับนี่ครับเรื่องที่ผมแจ้งไม่มีตังค์ซื้อรถครับ
ทำงานแล้วครับ งานมี
ผม
อืมทำไม่เป็นครับ
ไม่ใช่ใช่ ไม่มีรถไปทำด้วยครับ
<laughs>
<laughs> เที่ยวรถขโมยรถเบนซ์พี่เดอยู่
ปล้นรถก็ไม่ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวโดนโดนจับไม่ได้ปล้นรถไม่ได้
ก็อย่าให้ผมเห็นดิ
ก็คุณเห็นตลอดอะ
โอ้ผมไม่เห็นหรอกผมไม่ได้ไปไม่ค่อยได้ไปแถวทำงานอะ
งั้นขอสองร้อยครับ
แบบแบบ
ขอเติมกันนะหมอไอ้หมอตำรวจ
โอ้โหเต็มปอด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สุดยอดนะตำรวจเอาเอาสักหน่อยไหม
เอาเลยเอาเลย
เบอร์เคยจับ
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
จับจับ
โอ้ยคุณตำรวจเป็นหยังบ่
โอ้ยดูดปูนหน้าสอนอ
โอ้โหเกินผมเมื่อกี้ผมยังดูดในสอนอ ก็แต่ ขออีกสองร้อยได้ไหม
อะไรนะ
ขอเพิ่มอีกสองร้อยได้ไหม
ใช่ใช่
ไป ขอเพิ่มอีกสักสองร้อย ไปเอากันวะ
ไม่มีแล้วสองร้อยก็พอละมั้ง
ผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้วทำไงดีอะ
ผมเพิ่งให้ไปสองร้อยคุณเอาไปทำไร
เอาไปซื้อไอ้ยาแก้ผัดหมดแล้ว
ไม่มีแล้วผมก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน
โอ้โห เฮ้ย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 
ว่าไง
ดูนี่ดูนี่
อะไร
ตำรวจไปสักสองร้อยไหมครับ
เกินเกินเกิน มีครับ
ขอสองแสนนะครับ
ไม่มีอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ่า
<laughs>
พวกคุณต้องเก็บกันเจ็ดล้านเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ถามแก๊งชมพู ประมูลบ้านอ่ะ
ไม่ อ๋อไม่รู้อ่ะผมเพิ่งเข้าแกงมา
เห็นคุณแนนเขาบอกว่าเจ็บเจ็ดล้านภายในสี่วันนี้
อืมน่าจะใช่ละ
เกินเกินเกิน
ผมช่วยห้าแสนผมบอกเลย
มามามา
แฟนในเมื่อแฟนผมขาดความขาดเงินอ่ะผมได้เสมอ แสนหนึ่งคุณก็รอไปก่อนละกันนะ
โอ้โห
โอ้ยจะได้ฮอนด้าแล้ว
นี่คนในแก๊งนะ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 
ผมเอ้ยเหมือนผมเป็นตำรวจแก๊งเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ตำรวจ
โอ้ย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 
เฮ้ยผมว่าผมให้เขาสักสี่แสนอ่ะผมว่า อีกแสนหนึ่งผมจะเก็บไว้ซื้อรถ
อีกแสนนึงให้ผมสิ
ไม่ผมจะเก็บไว้ซื้อรถ
เอาให้ผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับผมเอาให้แฟน
อันนึงก็ไม่ต้องซื้อรถแล้วให้ผม
ว่าที่ภรรยาของผมผมบอกเลย
เออ
อย่างชอบ
เปิดหวอไหมอ่ะ
ผมไม่ได้เปิดคุณนะขึ้นไปเปิดเล่นนะ เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง
เนี่ย
เชื่อพอดีเป็นเด็กสติไม่ครบครับ
อ๋อมันเป็นบ้านถาวรนี่หว่าเจ็ดล้าน
คุณตำรวจ
รวยเอาเรื่องอยู่นะถ้าเกิดทำได้อะ
ขอโทษครับ
ครับว่าไง
ใช่ แต่ผมขอพี่
ห้าสิบบาทก็ได้มา
ฮะ โอ้ไถ่ผมจังเลย สิบบาทสุดท้ายอ่ะสองร้อยสุดท้ายอะผมให้นะเลิกขอผมนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยผมข้าวไงผมไม่มีงานเงินเดือนยังไม่ออก
เอาเหรอเอามันไม่อยู่เหรอ้ตำรวจมาแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ยสี่คน
โอ อ่าแล้ว
ไปไปจกปูนได้แล้ว
มามามาคุณตำรวจสองร้อยสองร้อย อ่า
เอ้าผมนึกปืนฉีดน้ำขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดึกๆผมไปหาคุณแนนใหม่นะ
อ่า คุณตำรวจ ผม อ่าอยู่ไม่นิ่งแล้วว่ะ สวยสวยคุณตำรวจ ผมมาละ ผมไปเติมก่อน
มาคอมแฟก
ผมใกล้จะสอบจ่าแล้วเว้ยมีตังค์ใช้แล้วกู
คอมแฟกพลาสติก
อ่า
เดี๋ยวก็หมดแหละดูจากทรงอ่ะ
ขอไปเติมหน่อย อ่าขอสักสองร้อยเลย โอ้ย
เอ้ยนึกว่าปืนฉีดน้ำ
<laughs> เอาไหมละคนเอาเลยไหม
<laughs>
เดี๋ยวขอเติมก่อนเฮ้ยเดี๋ยวขอเติมก่อนโอ้โอ้ สีแตกอะ
ศพกระเด็น
เติมก่อน
บัตรว่าว
ขอเติมหน่อย
อุ้ยอุ้ยผมลืมกดยูผมขอโทษผมขอโทษ เกินแล้วคุณเกิน
อ้อ อ้อเติมเติมมาสองร้อยนี้ต้องเอาให้คุ้ม ให้
เขาจะปล้นกันอ่ะเขาบอก
อ้อสองหลุมดูสุดยอด หาตำรวจด้วย ตำรวจครับ
ครับผมไม่ครับ
อันนี้ใช่รองผบไหมครับ
ไม่ใช่ครับลองไม่อยู่ครับ
อันนี้ ยศอะไรครับเนี่ย
จ่าครับ
จะ ก็เด
จ่าดับจำเปาะ
จะชื่ออะไรครับ
เอกครับ
จะเอกใช่ไหม
เอกเอก
ผม ขอสักสองร้อยได้ไหมจ๊ะ
อืมไหนเงินตำรวจเราอ่ะ
พอแล้วมั้งผมให้เป็นสี่ร้อยนะเมื่อกี้
ผมผมเติมไปหมดแล้วอะที
โอ้ย
จะเอาเงินไปตั้งเนื้อตั้งตัวเหรอ
ใช่ครับผมสร้างเรือทางตัว
โอ้โหคุณจะเก็บไปซื้อฮอนด้าไม่ใช่เหรอ
ไหนอะมามามา
ฮอนด้าผมต้องสองแสนตอนนี้ผมมีอยู่ สองร้อย
ใช่ใช่ครับ
ผม
เขาจะ เขาซื้อรถไอฮอนด้าเงินเขียวอ่ะ
อยากได้นิสสันล่ะอยากได้นิสสัน
ครับ
ตำรวจโอนเนี่ยแต่ผม ผม อ๋อผมไม่ไหวแล้วผมอยากเติม
โหลเลขอะไรอ่ะ
เอาไม่ตอบและคุณ
ร้อยหก ห้า
ฮะ
ร้อยหกห้า
อีเวน
อ้าว
อ้าว
โอ้ยเซิร์ฟรีอีกสี่นาที
โอ้ผมไม่ได้เติมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คุณตำรวจ ร้อยหกสิบห้าครับ
ให้เวลาให้เวลา
อุ้ย สุดยอดโอ้โห โอ้ห้าพันหลุดหลอมโอ้
หาไถ่ตั้งเข้าไปทั่ว
เติมมันละทีนี้โอ้
ผมขอปืนจริงยิงหัวคุณทีนึงได้ไหมห้าหมื่นไป
เดี๋ยวเติมมัน เอาเดี๋ยว
ผมพูดเล่นไม่มีตังค์อ่ะเด็ ผมว่าผมผมจะให้เงินเขาไปแต่ผมคิดก่อนว่า
ตำรวจตำตำรวจคาบอะไรครับตำรวจคาบปากกาเหรอครับเนี่ย
เออว่ะผมข้าวอะไรวะ ไม่หล่นครับอืม อีโมดผมมันไม่หล่นอยู่แล้วมันเป็นบุหรี่อะ
ไม่รู้ว่าผมเห็นตำรวจคาบปากกา
มันเออว่ะมันปากกานี่ว่ะเอามาคาบทำไมวะ
<laughs> ตำรวจคาบปากกา ตำรวจคาบปากกา
ตำรวจคุณตำรวจ ตำรวจครับ
ครับ
ผมได้ไปละห้าพัน
สวย
บอกเลย เติมยาว เดี๋ยวผมไปเติมกันนะ สักห้าหกหลุมมา ยังไม่ได้
ครับ
ได้มาห้าพันเดี๋ยวเติมมัน อ๋อ สักสอง
เดี๋ยวผมจะได้อีกคนจะได้คนละหมื่น ชนะชนะไปเมื่อกี้ เนี่ยผมเอาอันนี้ให้เขาไป นี่อะไรแบบเนี้ย
ให้นี้ได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> เกินเกินผมไม่มอมเหล้าเขาหรอกคุณ
เอ้ยคุณตำรวจ สัก สักยกไหม อ๋อเวลาแล้วปะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ ตำรวจครับ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวทำงานก่อน เป็น
ทำงานเหรอนี่อ่ะเอาเงินไป
เป็นนักปักธุรกิจพันล้าน
ผม ผม ผมไปทำงาน
เราไปโรงเรียนกัน
เอ้ยเอ้ยไออันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวผมบอกเลย
ไปโรงเรียน
เรียกอะไรวะ
แบ็คแพ็ค ที่มันเด็กเอออะไรเงี้ย โอ้เราเป็นรีแล้วบอย
ปืน <laughs> คุณดูมันหนีบปืนดิ หนีบไปตรงจักรแล อยู่ไปใหญ่ ไปใหญ่ส่องกบเอ้ยแม่งส่องขึ้นข้างบน
<laughs> เฮ้ยคุณตำรวจถ่ายรูปป่ะ เอ้ยยืนดีๆยืนดีๆยืนนู่นยืนนู่นยืนนู่นยืนยืนกำแพงยืนกำแพงแพง
ทำข่าวทำข่าวทำข่าว ข่าวหน้าแตก
เออเนี่ยครับ นี่นะฮะโอ้โหขี้คุกสองคนนะผมถ่ายรูปกันไว้ก่อน
เป็นตำรวจขี้คุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขี้คุกขี้คุก
โอ้ย
หืมขี้คุกเหรอ
ดีนะแอดมินบอกแอดมินว่าโอ้ย
โดนผมบอกเลย
ผมบอกนายกประเทศว่าไอ้อันนั้นอะ nerf nerf damage หมัดหน่อยมันมัน nerf ให้จริงเว้ย
อ๋อ อ๋อ ผมอยากได้ออกเวรมาเข้าใจปะ ออกเวรทำงานอ่ะคุณไปบอกเขาทีนะไอ้ที่ใครค้ายาเนี่ย
เกินเกิน ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อเออไหนเนี่ย
มีค้ายา
ไปเด้อไปเด้อ
ไอสัตว์แม่งค้ากาลาดเลยเหี้ย
โอ้โห
โอ้แล้วก็ไปหาแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครค้าวะ
สงกรานต์ป่ะโอ้ยอืมสาดน้ำนี่สุดยอด
เนี่ยแม่งขายตรงนี้เลยใครเขาขายวะ
เออ ไปตรวจดิ
โอ้แล้วดูดิคนแม่งเต็ม
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำ
ครับผม
รวจเล่นบักป่ะเดี๋ยวผมลงให้ มี
เท่าไหร่
มีตังค์เท่าไหร่อ่ะสักสองหมื่นไหม
มีอยู่ร้อยหนึ่งอะครับ
อ๋อร้อยหนึ่งไปไกลไปไปไปจับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมมีฮะ
จับใบสั่งไป
ผมมีผมมีผมมี
มีป่ะมีป่ะ
มี
เดี๋ยวผมอ่าไปไปไป take ไปมีก็ take ไป
มีสองหลุมมาเพื่อน
โอ้โกจริง
ใครมัน ค้าวะ
ก็ไปเช็คดิโอ้ไปตรวจดิ
มันเช็คไม่ได้ดูดิคนอยู่เต็มกาลาดเลย ตัวหมดกาลาดอ่ะ
ก็เปิดบ่อดิโอ้ ขอขอ
ไม่ต้องตอบเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องถูไม่ต้องเปิดยังไม่เจอใครเลย
ขอตรวจ
เขาบอกว่าให้เจอก่อนแล้วค่อยเปิดหวอ
ขอตรวจ
เดี๋ยวจะได้เป็นไหมเนี่ยจ่าเนี่ยไอ้สัตว์
ตรวจก่อนดิก็ขอตรวจก่อนขอตรวจเขาเลย
เดี๋ยว นายเนี่ยนายบอกอยากตีกับเขาไม่ใช่เหรอลองดู
เนี่ยนะ เล่นน้ำสงกรานต์ป่ะครับ
นายอยากโดนเขากระทืบไม่ใช่เหรอ นายและคุณนายอ่ะอุ้ยอุ้ย
ใคร เนี่ยดิโอ้กูตายกูตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอโทษเหนียว
เสียงผมหลงเลย
น้ำสงกรานต์นะครับน้ำสงกรานต์ น้ำสงกรานต์เนี่ย
เอ้าคุณคุณไม่เอาอ่ะคุณไม่ท้า
อะไร
เอ้าคุณท้าไม่ใช่คุณบอกกับผม
ตายอะไรตายแล้วเนี่ยเออ
<laughs>
โอ้
ไปดิไปโรงพยาบาล
โอ้เล่นสงกรานต์ดีกว่า
ไปโรงพยาบาลปะ หิวหิวจัง
ตีน
ผมอยากโดนหมัดผู้หญิงจังครับ คุณว่าเขาจะต่อยเราปะ
หิวหิวหิวตีน หิวตีนตำรวจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนนะ นี่ไงไม่ล้มไงผมบอกเลย เขาตามกระทืบเรา
หิวตีนตำรวจ
ไงผมบอกเลย
โอ้ มือยัง
โอ้คุณไม่แข็งเลยคุณและคุณ
ไม่เกี่ยวเอ้า
ผมขอโทษครับผมขอโทษ อย่าหมั่นไส้ที่ผมชนะเลยตอนปล้นนั่นน่ะ
ใครอยากโดนอะ
ตำรวจครับตำรวจครับ
ตำรวจเหรอ
เอ้ยเอ้ยผมผมอยากโดนหมัดครับ
ขอบปะล่ะขอบปะล่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ตาย
<laughs> ไม่ตาย เห็นไหมแล้วบอกตาย
โอ้ดูดู โอ้
ไปดีกว่าปะ
เล่นน้ำเล่นน้ำก่อน
คุณอยากขับแซดโฟร์
อยากขับมัสแตง
ผมงัดแม่แล้วก็ไปขับแม่งไง อันนู้นแก๊งอะไรอ่ะแก๊งประชาชนเหรอ
เงินแล้ว ไปไหนอ่ะอ๋อไปโรงพยาบาล เออ
ผมมาเก็บมาร์ค
เออยอม ดีแล้วรถนิดเดียว
เฮ้ยเอ้ยแอดมินฆ่าคน
ค่าตำรวจเลย คือเลน
เมื่อกี้โดนสี่สิบสี่อ่ะ
ไป อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ฝึกแอดนะดูฝึกแอดนะ
อุ๊ย
อุ้ยดูดิ
แม่ ทีเดียวตาย
ไง damage ไงต้องย่องเข้าจากข้างหลัง
ไปไปออกออกออกเซิร์ฟจะรี
ไม่ไม่ไม่ถูกมัน
คุณสนอปะเอ้ยไม่ใช่คุณสนอ
เฮ้ย